จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจและ Kick Off กำจัดวัชพืชผักตบชวาครับ นายวัชระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจและ Kick Off การกำจัดวัชพืชและผักตบชวาคลองระบายน้ำใหญ่ชัยนาทป่าสัก3โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากว่า300คนพร้อมใจร่วมกันกำจัดวัชพืชและผักตบชวาและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองให้มีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบอย่างยั่งยืนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำตลอดจนสร้างกระบวนการรับรู้ในสังคมให้เกิดจิตสำนึกปลูกฝังวินัยและเพื่อทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานโครงการจิตอาสา 904 วปร. ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าปรองดองสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนให้มีความรักผูกพันของสถาบันหลักของชาติ จึงได้จัดทำโครงการจิตอาสาพัฒนาเพื่อกำจัดวัชพืชและผักตบชวาบริเวณคลองระบายใหญ่ชัยนาทป่าสัก3ตำบลบางลี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากเครื่องจักรในการ จัดเก็บผักตบชวาโดยสำนักชลประทานที่10จังหวัดลพบุรีประกอบด้วยเรือกำจัดวัชพืช5ลำรถแมคโคร5คันรถบรรทุกเคท้าย3คันรถบรรทุกน้ำ1คัน